โอเคฮะ สวัสดีฮะ และนี่คือ Dark Souls สอง Challenge โล่ Only นั่นเอง ก็ตามชื่อเลยนะครับ เราจะใช้แค่โล่เท่านั้นนะครับในการเล่นตั้งแต่ต้นจนจบเกม และนี่คือกฎทั้งหมดในการทำ Challenge นี้นะครับ หนึ่ง เราจะใช้ได้แค่โล่เท่านั้นในการโจมตี สอง ห้าม Summon เอ็น พี ซี มาช่วยในการเล่น และกฎข้อที่สามก็คือถ้าหากว่าโล่อันไหนสามารถที่จะไล่เวทได้นั้นผมสามารถที่จะใช้ได้นะครับ แต่ว่าเวทที่ไล่จะต้องเป็นเวท support เท่านั้น อย่างเช่นเวท heal เวทเพิ่มพลังป้องกัน หรือว่าเป็นเวทพวกเสริมแกร่งอะไรต่างๆนานา สามารถใช้ได้ แต่ไม่สามารถใช้เวทที่ก่อให้เกิด damage ได้ อย่างเช่นเวทมนต์สายฟ้า miracle ที่ปาสายฟ้าเหมือนซุด หรือว่าเป็นเวทมนต์ที่ยิง soul ออกไปนี้ไม่สามารถใช้ได้นะครับ และที่แรกที่ผมเลือกมาก็คือ Tower of Flame เนื่องจากผมไม่สามารถที่จะใช้มือเปล่าในการโจมตีบอสได้นะครับ ก็เลยจะต้องเอา soul จากบอสตัวแรกที่สามารถฆ่าได้โดยไม่ต้องมือเปล่านั่นเองก็คือบอส Dragon Rider ครับ การปราบบอสตัวนี้ก็ง่ายมากนะ ยืนอยู่นิ่งๆ พอแกเดินมาใกล้เราก็แค่เดินออกมานะครับ แล้วแกก็จะลื่นตกลงไปเอง เรียบร้อย รับ หมื่นสองพัน ฟรีๆ soul ที่เหลือจากการเอาเวลก็นำมาซื้อโล่เพื่อจะได้ใช้เป็นอาวุธจากพ่อค้า ทีนี้เราก็จะได้อาวุธมาใช้ หนึ่ง อี เอ หลังจากนั้นผมจะย้อนกลับมาที่ Forest of the Fallen Giant เพื่อกลับมาฆ่า Lost Giant แล้วก็ฆ่า Pursuer ถึงแม้ว่าโล่จะมีการโจมตีที่หนักแล้วก็ damage ที่อพอดูได้ แต่ว่าการโจมตีของโล่นั้นมันช้าโคตรๆบางครั้งจะโดนตีสวนมาจนแทบจะไม่ได้ตีศัตรูเลยด้วยซ้ำ หลังจากที่เอาโล่กระแทกหน้ามอนตามด่านมาหลายตัวแล้วก็ถึงเวลาที่ต้องมาปราบบอส The Last Giant ที่หน้าเหมือนโดนัท การต่อสู้เป็นไปอย่างยากลำบากมากๆ เพราะโล่มันตีโคตรจะช้า แล้วผมก็ตาย ย้อนกลับมาสู้กับมันในรอบที่สอง คราวนี้ก็ชนะมันมาได้แบบง่ายดายมากเลยนะ เมื่อปราบ The Last Giant สำเร็จเราก็จะได้ key มาเปิดเพื่อที่จะไปหาบอสตัวที่สองของด่านนี้นั่นเอง แล้วเราก็จะได้สู้กับบอส Pursuer เป็นครั้งที่หนึ่งในชื่อรุ่น Pursuer Mark วัน เนื่องจากเครื่องยิงธนูมันไม่ใช่โล่นะครับ ผมเลยไม่สามารถที่จะใช้เครื่องยิงธนูที่อยู่ด้านหลังได้ เลยต้องใช้โล่สู้กับมันเท่านั้น เลยโชว์ parry ไปหนึ่งที มันก็เลยโชว์ kill ผมไปหนึ่งศพ ผมได้กลับมาแก้มือกับมันในรอบที่สอง แต่ครั้งนี้เป็นผมที่เป็นฝ่ายชนะ เมื่อปราบบอส Pursuer เสร็จ เราจะมาที่รังนก และนกก็จะพาเราไปที่คุกขัง Undead The Lost Bastille และในขณะที่ผมกำลังเปิดกล่องอยู่ดีก็มีศัตรูโผล่มาจากด้านหลัง นั่นคือ Pursuer Mark ทู ผมได้ต่อสู้กับ Mark ทู อยู่นาน แต่สุดท้ายผมก็เป็นฝ่ายชนะ โซอิ่มๆเลยครับพี่น้อง ผมได้ย้อนกลับมาที่ Tower of Fame อีกครั้งเพื่อที่จะกลับมาปราบบอสตัวสุดท้ายของ map นี้ แต่ก็ดันติดฐานแฟนคลับที่มารอจับมืออย่างหนาแน่น หลังจากที่เคลียร์กับเหล่าแฟนคลับที่มารอจับมือเสร็จแล้วก็ต้องเจอกับมังกรที่มานอนเฝ้าสะพานเอาไว้ ราวกับหมาที่มานอนตากแอร์อยู่หน้าเซเว่น หลังจากเคลียร์หมาที่นอนอยู่หน้าเซเว่นได้แล้วก็ถึงเวลาที่เราจะต้องไปซื้อของในร้านเซเว่นแล้วล่ะ แต่สาวแคชเชียร์สุดน่ารักที่เราควรจะเจอก็ไม่อยู่ แต่กลับเป็นไอ้ลุงคนไหนก็ไม่รู้ที่มายืนถือหอกยาวรอสาวหน้าเราอยู่เนี่ย หลังจากที่งัดหน้ากันมาหลายทีผู้ชนะก็ตกเป็นของชิวแมน หลังจากเดินต่อจาก Tower of Fame แล้วก็มาโผล่ที่ No Man Wharf หลังจากที่จุกติงกับพวกไวกิ้งอยู่นานเราก็เข้ามาในเรือได้และพบกับบอสแฝดสยาม แล้วก็ชนะ หลังจากปราบบอสแฝดสยามเราก็จะทำการออกเรือออกไปเพื่อตามหา One Piece เกโมยูเมโว อาซูเม แต่ปลายทางกลับไม่ใช่แกนไลน์แต่กลับเป็นคุกคุมขัง Undead The Lost Bastille หลังจากฝ่าดงมอนที่โคตรเยอะผมก็มาเปิดทาง shortcut เอาไว้สำหรับกลับมาสู้กับบอสเผื่อพลาด แต่ก็ยังนั่งไม่ถึงบอสเลยโดนมอนตีตาย แต่ก็ไม่เป็นไรถึงจะโดนมอนตีตายแต่เราก็เปิดทาง shortcut เอาไว้แล้วสำหรับไปสู้กับบอสได้อย่างง่ายดาย ไอ้สัตว์ หลังจากที่ตกเหวตายแบบโง่ๆแล้วก็เข้ามาถึงบอสตัวแรกของด่านนี้กันแล้วนั่นก็คือ Ruin Sentinel อย่าเรียกว่าตัวแรกเลยแม่งสามตัวแรกการสู้กับบอส Ruin Sentinel การสู้กับมันเนี่ยง่ายนะครับง่ายมากง่ายกับผีเลย มันมีทั้งสามตัวนะฮะแต่ว่ามันจะไม่ได้ลุมคุณทั้งสามตัวคุณจะต้องฆ่าตัวหนึ่งให้ตายก่อนก่อนที่ตัวที่สองกับตัวที่สามเนี่ยมันจะมาลุมนะครับคือถ้าตัวหนึ่งยังไม่ตายเนี่ยตัวสองตัวสามจะไม่เข้ามา เพราะฉะนั้นก็พยายามสู้กับตัวหนึ่งอยู่ข้างบนชั้นนี้ให้ได้นะครับอย่าตกไปถ้าคุณตกไปเมื่อไหร่ threesome แน่นอน ใช่ฮะและถึงผมจะปากดีมาเตือนคุณว่าอย่าตกลงไปแต่ผมเองนี่แหละเป็นคนตกลงไปแทนชิปหายสามตัวลุม หลังจากที่วุ่นลักโอลเวงกันอยู่นานนะครับผมก็เป็นฝ่ายชนะไอ้บอสทั้งสามตัวที่มันลุมผม เดินทางต่อจากกองไฟบอส Ruin Sentinel มาอีกหน่อยเราจะเจอกับบอสกากอย และไม่ใช่สามตัวแต่เป็น หก ตัว และก็ชนะ เมื่อผมเดินสำรวจคุกไปอีกเรื่อยๆก็เจอกับ Pursuer Mark ทรี แล้วก็ชนะ เดินซนต่อกันมาอีกนิดก็ยังตามจิกกันไม่เลิกกับ Pursuer Mark โฟร์ แล้วก็ชนะ แล้วแล้วก็มาถึงห้องบอสห้องสุดท้าย แต่ว่าก่อนที่จะเข้าห้องบอสไปเราจะต้องมาจุดคบเพลิงสองจุดก่อนนะครับเพื่อที่จะเป็นแสงสว่างให้เราเราในนั้นนะ ถ้าเกิดเราไม่จุดแล้วก็ มองเหี้ยแล้วไม่เห็นเลยสัตว์มืดชิบหาย และมันก็จะทำให้ระยะการล็อกเป้าของตัวละครของเรามันสั้นลงนะครับทำให้เราเนี่ยเล่นได้ยากมาก เพราะฉะนั้นก่อนที่จะตีบอสตัวนี้ต้องมาจุดคบเพลิงก่อนนะฮะ ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีวันนี้ขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงสุดพิเศษจาก Undead ผู้ลงโทษตัวเอง เป็นหนึ่งในผู้ถือครอง Lord Soul ของภาคที่สอง นักร้องเสียงดีเสียงหวานแห่งคุกลอสเวสติล เขาผู้นั้นก็คือ The Lost Sinner การสู้กับ Lost Sinner เนี่ยของผมก็เป็นอะไรที่แบบโคตรหงุดหงิดมากเลยนะ มันจะโดดไปโดดมาโดดทำเหี้ยอะไรนักหนาก็ไม่รู้ไอสัตว์ แม่งวิ่งยังไม่ทันได้ตีเลยแม่งกระโดดหนีอีกแล้วเนี่ยแหละคือความน่าหงุดหงิดของไอ้บอสตัวนี้ แต่สุดท้ายผมก็ชนะ หลังจากนั้นผมได้กลับมาที่มาซูล่าแล้วก็กระโดดลงหลุมตรงกลางมาเพื่อที่จะปราบบอส Lord Soul ดวงที่สอง หลังจากจุดกองไฟเสร็จแล้วผมก็พยายามจะลงไปที่ก้นหลุม ก็อย่างที่เห็นตาย หลังจากที่ตกไปรอบแรกผมรู้สึกว่าน่าจะลงผิดท่าผมก็เลยพยายามจะลงอีกที โอเคชัดแล้ว หลังจากที่ผมลองโดดถึงสองรอบก็ทำให้รู้เลยว่ารักคงยังไม่พอเธอคงไม่รับฟัง ถุยเลือดคงยังไม่พอที่จะกระโดดไปก้นหลุม ผมก็เลยตัดสินใจที่จะมาปราบบอสรัฐทุยก่อน เมื่อเข้ามาในห้องบอสกลับไม่เจอบอสแต่กลับเจอฝูงหนูที่โคตรจะเยอะ ก็การสู้บอสตัวนี้ก็ง่ายครับ ตีไอ้พวกหนูเวรพวกนี้ให้ตายนะครับ เดี๋ยวรัฐทุยก็จะโผล่ออกมา มันไม่ใช่รัฐทุยสิ มันคือ Rat King เมื่อรัฐทุยโผล่ออกมาแล้วก็รีบกระซวกหน้ามันให้ตาย วิธีสังเกตง่ายๆว่าตัวไหนคือรัฐทุย มันจะมีทรงผมโมฮอค เมื่อเราปราบบอสหนูเสร็จก็จะมีทางลงมาต่อยังห้องสุดท้ายของบอส Lord Soul ซึ่งมันก็เป็นทางเชื่อมจากไอ้ก้นหลุมนั่นแหละ ซึ่งไม่ต้องห่วงครับด่านนี้เป็นด่านที่เหี้ยมากๆ นอกจากไอ้รูปปั้นเวรพวกนี้เนี่ยมันจะถุยน้ำมาใส่คุณทำให้คุณเนี่ยติดชะงักแล้วมันก็ยังเป็นน้ำพิษอีกด้วย และที่สำคัญด่านนี้เนี่ยมีไอ้รูปปั้นเวรเหี้ยเนี่ยทั้งด่าน ยังไม่พอครับไอ้หลุมน้ำมันเนี่ยหลุมน้ำมันก็เสือกมีไอ้ตัวหนอนเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ใช่ฮะมันอยู่เต็มหลุมเลย แล้วมันก็จะคอยงับคุณ ผมเนี่ยโดนฆ่าในด่านนี้โคตรเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นไอ้หนอนดำๆแม่งงับตายนะ แล้วก็ติดพิษตาย หรือไม่ก็โดนไอ้ตัวหนอนอ้วนๆนะแม่งชนตกเหวตาย หลังจากนั้นผมก็ตามหาเหลี่ยมซิกนะ พยายามมองดูเหลี่ยมมุมดีๆ ตรงหน้าเหวนะ แล้วก็กระโดดลงมา แล้วเราจะเจอกับยักษ์ ใจแอนสองตัว เมื่อยักษ์เวรสองตัวนี้ตายก็จะ drop เป็น key เอาไว้สำหรับเปิดประตูหิน แล้วก็ drop เป็น soul เอาไว้สำหรับ จัดการกับบอสบางตัวในอนาคต ผมตีบอส ไม่ใช่สิ มันไม่ใช่บอส ผมตีไอ้ยักษ์สองตัวนี้อยู่ประมาณ สี่สิบ นาทีได้อะโคตรนาน หลังจากที่ฝ่าดงหนอนดำในน้ำมัน แล้วก็ฝ่าดงรูปปั้นถมถุย น้ำมงน้ำหมักในปุ๋ย เราก็จะเจอกับบอส The Rotten ผู้ถือครอง Lord Soul ดวงที่สอง การสู้กับไอ้บอสเวนนี่เป็นอะไรที่ยากมากๆ เพราะว่าบอสตัวนี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้คุณฆ่ามันตั้งแต่ต้นเกม เพราะฉะนั้น ผมทะโลมาเอง แล้วผมก็โดนมันฆ่าหลายรอบมากๆ และทุกๆครั้งที่มันฆ่าผมมันจะตบผมลงบ่อน้ำมัน แล้วผมก็จะโดนไฟเผาตาย โคตร ร้อนเลย ไม่ใช่ไฟร้อนนะ หัวกูนี่แหละ ด้วยความที่ผมพ่ายแพ้ให้กับบอส The Rotten ผมจึงต้องกลับมาเอาของอันใหม่ โล่อันใหม่ที่ใช้ไรกว่าเดิม เป็นโล่ที่ทำ damage ได้สูงที่สุด และเป็นโล่ที่แข็งแกร่งที่สุด โล่นั้นคือ โล่กัปตันอเมริกา ทุย และนี่คือฮาเวลเซต หลังจากที่ตายแล้วตายเล่าเฝ้าแต่ตายในที่สุดพระเจ้าก็เข้าข้างผมสักที หลังจากปราบ The Rotten เสร็จผมได้ทำการเดินทางมายัง map ของ ดี แอล ซี นั่นก็คือ Sanctum City เพื่อที่จะมาเอาโล่ที่มี damage สูงมากๆ หลังจากที่จุกมอนในด่านนี้โคตรนาน ในที่สุดผมก็ได้เข้ามาถึงสิ่งที่ผมต้องการสักที นั่นก็คือ โล่เวทมนต์ โล่ที่สามารถปล่อยเวทมนต์ได้ โล่ที่สามารถใช้ miracle ได้ ทีนี้ผมก็กลับมาทางก่อนที่จะไปถึง Tower of Flame อีกครั้ง จะเจอกับเจ้คนนี้มายืนขาย เอ่อ มายืนขายของ แล้วก็เก็บค่าผ่านทางกูด้วย สองพัน เมื่อจ่ายค่าปรับให้กับด่านลอยไป สองพัน ทำให้เรามาถึงกับบอสตัวที่หนึ่งของ map นี้ นั่นก็คือบอส รถม้าแงนแงน วิธีการต่อสู้กับบอสรถม้า คุณจะต้องเดินทางไปให้สุดปลายทาง ที่นั่นจะมีคันโยกอยู่ เมื่อคุณโยกคันโยกได้ บอสรถม้าก็จะหยุดวิ่ง แล้วมันก็จะวิ่งมัน บวกกับคุณแบบตัวตัว แต่ปัญหาของด่านนี้ก็คือไอ้เหี้ยโครงกระดูกพวกนี้ ที่แม่งจะรอฆ่าคุณ และปัญหาคือไอ้โครงกระดูกพวกนี้มันไม่ตาย คุณจะต้องฆ่า Necromancer ถ้าคุณฆ่า Necromancer คุณก็จะโดนกระดูกเหี้ยพวกนี้อุดทาง ใช่แล้วมันก็จะตีคุณจนตาย จัดการกับ Necromancer ได้ และจัดการกับไอ้พวกผีโครงกระดูกได้ คุณก็จะได้หนึ่งหนึ่งกับไอ้บอสม้า เออไม่เท่าไหร่นะ ไม่เท่าไหร่เลย แต่ลูกน้องมันกวนตีนมากเลย ทีนี้เมื่อเรามาอีกทางหนึ่ง เราก็จะเจอกับบอสโครงกระดูกที่ไม่ใช่หนึ่งถึงสามหรือว่าไม่ใช่สี่ถึงห้าแต่กลายเป็นโครงกระดูกแบบแก๊งแบงที่มันจะไม่ได้มาเต้นซีวอลให้คุณดูแต่มันจะมาฆ่าคุณต่างหาก เมื่อเอาชนะโครงกระดูกแก๊งแบงมาได้ มันก็จะเปิดทางไปต่อไปยังเมืองพิษเมืองนี้จะมีของตีบวกในระดับกลางค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเกิดใครอยากได้ของตีบวกเนี่ยแนะนำให้มาเก็บของนะ แต่มันจะจุกจิกยุกยิกยึกยักนิดหน่อย เพราะว่าแม่งพิษติดตลอดเวลาอย่างนี้ก็น่ารำคาญนะฮะ และเมื่อดำผุดดำว่ายในบ่อพิษมานาน ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องปราบบอสกันแล้ว บอสหนอนอ้วน ก็การสู้กับบอสตัวนี้ก็เป็นอะไรที่โคตรง่ายนะบอสมันโคตรช้านะบอกไว้ก่อนเลย มันเคลื่อนไหวช้ามากๆนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะสู้กับบอสตัวนี้โดยที่คุณไม่อยากจะโดน damage เลยนะ ให้เอาธนูยิงขึ้นไปบนข้างบนนะฮะ ข้างบนเนี่ยจะมีไหอยู่ และในไหจะมีพวกนักโทษนะ พอพวกนักโทษหล่นลงมาเนี่ยไอ้หนอนเนี่ยก็จะทำท่าอยากกินนักโทษนะฮะ แล้วมันก็จะไม่สนใจคุณเลย อ่า ถ้าใครอยากจะสู้กับมันแบบง่ายๆ ก็ยิงไหให้นักโทษตกลงมา ก่อนที่จะไปถึงห้องบอสแนะนำให้เอาคบเพลิงไปเผากังหันก่อนนะครับ ซึ่งกังหันเนี่ยมันคือกังหันปั่นพิษนะ ถ้าเกิดกังหันเนี่ยถูกเผาไปเนี่ยพิษในนี้ก็จะลดลงไปบางส่วนนะ พวกบ่อพิษเนี่ยก็จะหายไป ซึ่งมันเป็นผลดีในการปราบบอสตัวต่อไปที่เราจะต้องเจอ เพราะว่าบอสมันจะแช่อยู่ในพิษ และถ้าหากบอสนั้นแช่อยู่ในพิษเนี่ยก็จะรีเลือดตัวเองได้ อ่ะ ถือว่าช่วยได้เยอะ เดินทางมาเรื่อยในที่สุดก็เจอห้องบอสสักที บอสเมดูซ่า แล้วก็ชนะ เมื่อปราบบอสเมดูซ่าเสร็จคุณก็จะมาถึง Iron Keep เมืองหน้าด่านของเมือง Iron King และที่นี่คุณก็จะเจอ เอ็น พี ซี Invade ถึงสองตัว บางครั้งก็ถึงสามตัว ถ้าไอ้ฟาลอนแม่งมา หลังจากปราบ เอ็น พี ซี Invade มาได้คุณก็จะต้องต่อสู้กับพวก Aron Knight หรือไอ้พวกซามูไรเวนเนี่ย ไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะ แต่มันเน้นลุม เมื่อผ่านไอ้พวกซามูไรเวนนั่นมาได้ คุณก็เจอกับบอสปราการหน้าด่านของที่นี่ นั่นก็คือ Smelter Demon หุ่นเหล็กกล้าที่หลอมรวมกับไฟแห่ง Pyromancy จึงกลายเป็น Smelter Demon ผลงานชิ้นเอกของ Old Iron King หลังจากดวลกันราวสิบนาที ผลชนะก็ปรากฏ เดินทางกันมาต่อฝ่าดงซามูไรและก็นินจาเต่า เราก็จะได้พบกับผู้สร้างปราสาทแห่งนี้ ผู้สร้างปราการไร้พ่ายสุดแกร่ง ผู้สร้าง Lost Bastille ผู้คุมขัง undead และทรมานมากมาย ผู้ถือครองศาสตร์แห่งความรู้แห่งเครื่องจักรและนวัตกรรมมากมาย ใช่ ผู้เกลียดชัง undead The Old Iron King การต่อสู้กับกษัตริย์เหล็กเฒ่านี่เป็นอะไรที่โคตรง่าย มันทำอยู่แค่ทุบ ตบ แล้วก็พ่นไฟ แล้วก็ยิงลำแสง แค่นั้นแหละ หลบ โคตรง่าย และแน่นอนว่าผลการต่อสู้ก็ไม่ต่างอะไรกับหวยที่ถูกล็อก ใช่แล้วผมชนะ นั่นจึงทำให้ผมได้ครอบครอง Lord Soul ดวงที่สาม Lord Soul แห่งแสง และย้อนกลับมาที่มาจูล่ากลับไปทางที่ตัวเองนั้นยังไม่เคยไป เพื่อไปพบกับป่าซีกวูด ป่าหมอกสุดส้นตีน ที่มองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลย แถมยังมีศัตรูล่องหนอีก ไอ้สัตว์ เมื่อผ่านไอ้ป่าหมอกสุดส้นตีนนั้นมาได้คุณก็จะเจอกับบอสผู้หญิงที่ครึ่งท่อน ท่อนบนเป็นผู้หญิง ท่อนล่างเป็นราชินีแมงป่องดำ การสู้กับบอสตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เวลาที่มันจะง้างหางจะฟาดเนี่ย คุณก็แค่เดินออกมาตรงหน้ามันนะฮะ แล้วมันก็จะตีไม่โดน หรือว่าตอนที่มันมุดดินเนี่ย คุณก็แค่เดินไปบนแผ่นหินนะฮะ มันจะมุดดินขึ้นมาไม่ได้ แล้วก็ชนะ เมื่อเดินทางต่อมาอีกนิด คุณก็จะเจอกับห้องบอสหมาขี้เลื้อน ซึ่งไอหมาเวรเนี่ยแม่งโคตรน่ารำคาญเลย ทั้งตัวหมาตัวน้อยแล้วก็ตัวหมาที่มันเป็นบอสด้วย หมาตัวน้อยมันจะมากัดคุณทำให้คุณติดพิษ ส่วนไอหมาตัวใหญ่แม่งก็ชนคุณเอาชนคุณเอาและ hitbox ตัวนี้โคตรเหี้ย ไปตายซะไอหมาขี้เรื้อน เมื่อเดินต่อมาอีกนิดจะพบกับลัทธิชาวบ้านที่บูชาอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้มันเป็นบอสได้ยังไงด้วย แล้วก็ชนะ หลังจากที่เอาโล่กระแทกหน้าพวกลัทธิชาวบ้านมาได้แล้วก็ถึงเวลาที่เราจะต้องเอาโล่มากระแทกหน้าผู้ถือครองหลอดโซดวงที่สี่กันแล้ว บอสผู้มีสองเพศในร่างเดียวกัน เป็นทั้งหญิงและชาย เป็นทั้งตัวผู้และตัวเมีย บอสแมงมุมที่ติดกันอยู่ตลอดเวลา ก็ช่วยไม่ได้นะ ตัวมันติดกันมันก็เลยปั๊มลูกตลอดเวลาจนแมงมุมแม่งล้นเหมืองไปแล้วเนี่ย การสู้กับบอสตัวนี้เราจะต้องถือคบเพลิงไว้หนึ่งข้างเพื่อป้องกันแมงมุมตัวเล็กๆที่จะมายุ่งกับเรา และการโจมตีกับบอสตัวนี้จะโจมตีได้แค่บริเวณส่วนหัวทั้งสองด้านเท่านั้นจึงเป็นปัญหาอย่างมากในการเอาโล่ไปกระแทกหน้ามัน หลังจากที่ผมพยายามเอาโล่กระแทกหน้ามันอยู่นานในที่สุดผลแพ้ชนะก็ปรากฏ เมื่อรวบรวมหลอดโซได้ครบทั้งสี่หลอดผมย้อนกลับมาที่ทางสามแยกอีกครั้งเพื่อที่จะไปยังเส้นทางปราสาทแดงเรก เมื่อเข้ามาถึงปราสาทแดงเลกกลับไม่เจอคิงเวนดิกที่เราต้องการเจอแต่กลับเจอเมียของเขานาชันดานาชันดาบอกกับเราว่าคิงเวนดิกนั้นละทิ้งบัลลังก์และหนีไปเก็บตัวอยู่ที่เยอรมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่หนีไปเก็บตัวอยู่ที่ Undead Keep แต่ก่อนที่จะไปถึง Undead Keep เราจะต้องผ่านบอสรีไซเคิล Dragon Rider สองตัว กูมี Dragon Rider Double Dragon Rider ถึงแม้จะเป็นการต่อสู้แบบสองรุมหนึ่งแต่ผมก็เป็นฝ่ายชนะ แต่หนทางก็ไม่ได้ง่ายดายขนาดนั้น เราจะต้องต่อสู้กับอัศวินโล่กระจก Looking Glass Knight แต่แน่นอนแล้วว่าอัศวินกระจกหรือจะมาสู้กับผู้กล้าโล่ผงาดผมเป็นฝ่ายชนะ เมื่อปราบอัศวินโล่กระจกสำเร็จเราจะเดินทางมาถึง Shrine of Amana map ที่โคตรจะสวยเลยแต่ว่าเป็น map ที่โคตรจะเหี้ยเหมือนกัน ใน map จะเต็มไปด้วยน้ำและมีนักเวทคอยยิงเวทใส่คุณใช่นี่เป็นอะไรที่โคตรเหี้ยมาก การกลิ้งในน้ำเป็นอะไรที่โคตรช้าและการวิ่งในน้ำก็โคตรช้าด้วยเช่นกันทำให้คุณจะโดนไอ้พวกนักเวทพวกนี้ยิงใส่จนตาย หลังจากที่ฝ่าดงอภิมหาโคตรนักเวทมาได้ คุณจะเจอกับบอสของที่นี่ Demon of Song หรือสิทโทเคโรโร การสู้กับบอสตัวนี้ก็ไม่มีอะไรยากมากเพราะบอสตัวนี้มันตีโคตรช้า แต่ก็อย่าได้พลาดโดนมันตีเชียวล่ะเพราะมันตีโคตรแรง ในที่สุดมันก็ได้พ่ายแพ้ให้ผมและกลายเป็นอ่อมกบในที่สุด เมื่อปราบสิทโทเคโรสำเร็จเราจะมาถึงที่ Undead Keep ที่เป็นที่อยู่ของคิงเวนดิก แต่การเข้าถึงตัวราชาก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เราจะต้องผ่านองครักษ์สุดแข็งแกร่งของเขามาก่อน นักรบมือขวาแห่งคิงเวนดิก นักรบผู้ถือครองระฆังยักษ์ เวลสตัก ผมได้ทำการต่อสู้กับเวลสตักอย่างดุเดือดเลือดพล่าน หลังจากประมือกันอยู่นานชัยชนะก็ต้องตกเป็นของผม เมื่อผ่านองครักษ์สุดแกร่งมือขวามาได้เราจะพบกับคิงเวนดิกที่กลายเป็น Hollow ไปแล้ว นั่นไง นั่นไง หาเรื่องให้กูเดินทางต่อ แต่อย่างน้อยๆเราก็ยังได้ถือครองแหวนราชา เพื่อที่เปิดประตูราชาเกต เมื่อได้แหวนแห่งราชามาแล้วเราจึงกลับมาที่ทางสามแยกอีกครั้งเพื่อเปิดราชาเกต สถานที่ภายใต้เบื้องหลังราชาเกตนั้นคืออัลเดียคีปปราสาทของอัลเดีย ที่เป็นทั้งสถานวิจัยและทดลอง เอส ซี พี มากมาย เมื่อผ่านอภิมหาสัตว์โคตรกลายพันธุ์มาได้เราจะเจอกับ Guardian Dragon การสู้กับมังกรตัวนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับสู้กับมังกรที่อยู่หน้าห้องบอส Dragon Slayer ผมจึงส่งมันไปคุยกับร่างมะม่วงได้อย่างง่ายดาย เมื่อผ่าน Guardian Dragon มาได้เราจะมาถึง Dragon Shrine สถานที่อยู่ของมังกรโบราณ ใครที่มาครั้งแรกเราควรจะสู้กับไอ้ตัวสีดำๆตัวใหญ่ให้ตายก่อนและไอ้ตัวสีทองมันจะไม่ยุ่งกับเรา แต่ถ้าหากว่าเราวิ่งหนีแบบที่ผมทำอยู่แล้วก็มันจะตีคุณยันห้องบอส เมื่อคุยกับมังกรโบราณมังกรโบราณจะมอบไอเทมหนึ่งอย่างให้กับเรา ไอเทมชิ้นนี้มีความสามารถในการเข้าสู่ความทรงจำของอดีตสิ่งมีชีวิต ตรงนี้ผู้เล่นสามารถเลือกได้ว่าจะฆ่ามังกรโบราณหรือไม่ แต่แน่นอนแล้วว่าโดวาคีอย่างผมจะต้องฆ่ามังกรแน่นอน และเมื่อผมฆ่ามังกรได้ความจริงก็ปรากฏ soul ที่ได้นั้นไม่ใช่ soul ของมังกรแต่กลับเป็น soul ของ Giant ทำให้เรารู้ได้เลยว่ามังกรตัวนี้ไม่ใช่มังกรโบราณที่แท้จริง แต่เป็นมังกรที่ถูกสร้างขึ้นโดยใช้ soul ของ Giant เมื่อได้ความสามารถแบบ Decade มาแล้วเราจึงเข้าสู่ความทรงจำของ Giant สิ่งที่เราต้องทำก็คือรวบรวม Soul of Giant ให้ครบ ห้า ดวง และณตอนนี้ผมก็ได้ครอบครอง Soul of Giant สาม ดวงแล้ว ดวงที่ หนึ่ง มาจาก Double Giant ที่อยู่ใต้หลุม ดวงที่ สอง ได้จากมังกรโบราณเกดวงที่ สาม สี่ ห้า เราจะได้มาจากความทรงจำของ Giant แต่ว่าดวงที่ ห้า มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะการที่จะเข้าถึงดวงที่ ห้า นั้นเราจะต้องปราบ Giant Lord การสู้กับบอสตัวนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับสู้กับบอส Giant ตัวนั้นเลย เพียงแต่มันไวกว่าแล้วมันถือดาบ แล้วก็ชนะ เมื่อรวบรวม Soul of Giant ได้ ห้า ดวงก็ถึงเวลาที่ต้องปลดปล่อยคิงเวนดิกจากความทุกข์แล้วล่ะ อันที่จริงแล้วเราไม่น่าจะสามารถที่จะสู้เวนดิกได้ด้วยซ้ำนะ เพราะว่าเวนดิกเนี่ยเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปนี้แล้ว หมายถึงตามเนื้อเรื่องอะนะ ซึ่งบอกเลยว่าใครก็ตามในทวีปนี้เนี่ยไม่สามารถเอาชนะคิงเวนดิกได้นะ เป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดแล้ว ซึ่งอันนี้ก็น่าจะจริงนะครับ คือถ้าเกิดดู damage ที่เราโจมตีใส่ท่านเวนดิกเนี่ย นี่คือ damage เราค่อนข้างน้อยนะครับ ต่อให้เป็นดาบถึงผมเล่นสายดาบก็จริงแต่เราก็ตีเขาไม่ค่อยแรงนะครับ แถมเวลาที่คิงเวนดิกตีเรามาเนี่ยมันแรงโคตรๆประมาณดาบสองดาบร่วงได้นะครับ และถ้าหากว่าเราสู้กับคิงเวนดิกในตอนที่ไม่มี Soul of Giant เนี่ยบอกเลยว่าตีเฮียแกแทบไม่เข้านะฮะ แกแข็งแกร่งจริงๆ ตรงนี้ผมยังแอบเสียดายนิดนึงเลยนะ ตอนที่เข้าไปในความทรงจำของชุดเกราะเวนดิกเนี่ยผมยังแอบเสียดายว่านึกว่าจะได้สู้กับเฮียแกตอนที่แบบยังเก่งอยู่แบบข้าขอพิสูจน์เองหน่อยซิอะไรประมาณเนี้ยว่าเก่งพอหรือเปล่า แต่มันก็ไม่มีนะครับ ก็เลยได้สู้กับเวนดิกเวอร์ชัน Hollow อ่ะมันความรู้สึกไม่ต่างอะไรกับตี Hollow ธรรมดาที่มันเลือดเยอะแล้วก็ตีแรงแค่นั้นแหละ คือ step มันไม่มีอะไร มันมีแค่ควงดาบไปมาแค่นี้โอเค ก็ระบายความในใจมาเสร็จแล้วนะครับ เอาเป็นว่าชนะ ผมเลยย้อนกลับมาที่ Sanctum City อีกครั้งเพื่อกลับมาสู้กับบอสสามโจร ซึ่งการสู้กับไอ้บอสสามตัวนี้ก็เป็นอะไรที่โคตรเสียเวลามากๆเลยนะครับ ไม่ต่างอะไรวิ่งไล่จับหมาบ้าอะไรประมาณนี้เลย แล้วผลการต่อสู้จะเป็นยังไงกันเหรอ ก็ชนะนะสิ เดินทางลึกลงมาเพื่อจัดการกับราชินีนัก summon บอกเลยว่าสู้กับบอสตัวนี้โคตรอลเวง คือบอสตัวนี้เนี่ยมี skill ระยะไกลที่ค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ summon ตัวกระดูกสามตัวออกมาได้ หรือบางครั้งก็จะ summon Velstadt ออกมาสู้นะครับ นี่พูดเล่นนะแม่ง summon Velstadt มาโอ้โหเหลือเชื่อ และที่เวรไปกว่านั้นนะก็คือเวลาที่เราวิ่งไปใกล้มันปุ๊บมันจะ warp หนี เป็นอะไรที่โคตรบัดซบเลยฮะ สายโล่นี่ก็จะวิ่งไปตีมันได้แต่ละที แม่ง warp หนีตลอด แต่ท้ายที่สุดก็ต้องขอบคุณไลฟ์เกมที่ทำให้ผมยืนมาได้จนถึงณวันนี้ และก็ชนะ แล้วก็มาถึง main quest ของ ดี แอล ซี Sanctum City สักที มังกรพิษ แล้วก็บอกก่อนเลยว่าผมตายให้มังกรเวรนี่หลายรอบมาก เนื่องจากโล่มันโจมตีและโคตรช้า และมันก็โคตรจะเบา แต่ในทางกลับกันไอ้มังกรเวรนี่แม่งเสือกตีโคตรแรงและก็ตีโคตรเร็ว แถม hitbox แม่งก็เหี้ยสุดๆต่างหาก และก็ยังไม่หมดไปเท่านั้น คุณไม่สามารถที่จะใช้โล่บล็อกการโจมตีของไอ้มังกรเวรนี่ได้ ใช่ ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่บล็อกไม่ได้หมดเลย และถ้าคิดว่าทั้งหมดที่ผ่านมามันเหี้ยแล้วก็ยังไม่หมด ไอ้มังกรเวรนี่แม่งบินบ่อยเหี้ยๆแม่งบินบ่อยแบบเหมือนก่อนหน้านี้มึงไม่เคยบินน่ะ แต่จุดอ่อนมันก็มีนะ ถ้าเกิดคุณเข้าไปอยู่บริเวณตรงหำมันได้เนี่ย มันจะตีคุณไม่โดนเว้ย แต่ก็ระวังมันจะพ่นไฟใส่กันแล้วกัน แล้วก็ชนะ หลังจากนั้นก็เดินทางกลับมายังประเทศของโอไวออนคิงเพื่อที่มาจัดการบอสอีกสามตัว ผมได้เข้าปะทะกับ Smelter Demon อีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่หุ่นเหล็กไฟ แต่กลับกลายเป็นหุ่นเหล็กโซล สุดยอดนักนาฏกรรมชิ้นสุดท้ายที่โอไอออนคิงสร้างไว้ในชีวิต พอสร้างไอเวนนี่เสร็จมันก็โดนไอเวนนี่ฆ่า แล้วผมก็โดนไอเวนนี่ฆ่าตามไอออนคิงไปเลย จากความพ่ายแพ้ที่โดนมันตีจนตายเลยกลับมาอีกครั้งในแบบไม่มีเกราะ และก็ชนะ ทางมาล่างสุดณอาณาจักรโอไอออนคิงจะพบกับอัศวินถือดาบคู่ฟูมไนท์ในอดีตของฟูมไนท์นั้นเคยรับใช้เวนดิกและกลายเป็นทหารคู่ใจมือซ้าย แต่ก็ได้เกิดผิดใจกันกับราชาเวนดิกตอนที่ยกทัพไปตีพวกไจแอนท์เนื่องจากฟูมไนท์พยายามจะเตือนคิงเวนดิกแล้วว่าอย่าไปทำอะไรที่มันผลีผลามแต่คิงเวนดิกก็ไม่เชื่อเพราะตัวเองนั้นคือราชาฟูมไนท์ก็เลยงอนตุ๊บป่องตุ๊บป่องมาภักดีกับโอไอออนคิงแทนเอาไอเรื่องประวัติก็ช่างหัวมันก่อนแล้วกันเพราะผมไม่ได้ทำคลิปในเรื่อง หลังจากกลิ้งไปกลิ้งมาอยู่นานสุดท้ายผมก็เป็นฝ่ายชนะ ในยอดบนสุดของอาณาจักรแห่งนี้มีชุดเกราะซามูไรตั้งตระหง่าอยู่ และเมื่อเราลิงก์เข้าไปในความทรงจำของชุดเกราะชิ้นนั้น เราจะพบกับเซอร์อารอน ยอดซามูไรรักความสะอาดที่ถูพื้นจนเงางามวิบวับ สงสัยเหมือนกันว่าพี่แกเอาเวลาว่างมานั่งถูพื้นทุกวันหรือไงก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็แพ้ หลังจากความพ่ายแพ้ในครั้งที่แล้วทำให้ผมมีไฟลุกโชนขึ้นมาอีกครั้ง แล้วก็แพ้ จากความแค้นที่โดนฆ่าถึงสองรอบครั้งนี้ผมได้กลับมาพร้อมกับความเอาจริง ไอสัตว์กูยังไม่ทันได้ทำเหี้ยอะไรเลย ผมได้กลับมาอีกครั้งในรอบที่สี่แต่ครั้งนี้ ผมชนะ ผมได้เดินทางกลับมายังอาณาจักรน้ำแข็งเพื่อหวังว่าจะมาปราบบอสอีกสามตัวใน ดี แอล ซี นี้ บอสตัวแรกของที่นี่ก็คือศัตรูเขี้ยวรากดินไอเหมียวอาวา ผมโดนไอเหมียวนี่ตบอยู่ประมาณสิบรอบได้อะคือไม่ตีโล่มันตีไม่โดนเว้ย โล่มันแทงไม่โดนนะโล่มันกระแทกไม่ได้อะและไอเหมียวนี่มันก็ตีรัวๆเลย แต่อีกอย่างนะเวลาที่มันจะตีแอนิเมชันมันมองออกยากมาก คือมึงจะทุบหรือมึงจะทำอะไรมันมองออกยากเหี้ย หลังจากสังเวย Human Effigy ไปหลายตัวสุดท้ายผมก็ชนะมันได้สักที ไอเหมียวเหี้ยนี่ เมื่อรวบรวมชาวแก๊งมาได้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องไปลุยกันในโอเคออส ให้ main boss โผล่ออกมาได้เราจะต้องยกพวกขาวตีกับพวกดำให้หนำใจซะก่อน main boss ถึงจะโผล่ออกมา ก็เป็นอีกหนึ่งฉากที่ยกพวกตีกันได้มันเหี้ยๆและก็ดูไม่รู้เรื่องสัสๆอุตส่าห์มาพวกมาอย่างเยอะแต่มันก็รุมแต่กูคนเดียวเมื่อยกพวกตีกันแบบสุดสุรันจบแล้วไอวี่คิงจะโผล่ออกมาและมันก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมาช่วยปลดปล่อยไอวี่คิงจากการครอบงำของโอเค ศพแรกผ่านไปศพสองศพสามค่อยๆผ่านไปหลงผิดคิดภาคภูมิใจ ก่อนเดินมาถึง วันนี้ ช่างแม่งกูไม่เล่นแล้วไอสัตว์ไปจบเกมดีกว่าผมได้กลับมาที่ Throne of Want หรือบัลลังก์แห่งความปรารถนา แต่การเข้าถึงตัวบัลลังก์ก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เราต้องผ่าน Throne of Watcher และ Throne of Defender ผู้เฝ้าและผู้ป้องกัน การต่อสู้เป็นไปอย่างเสียเปรียบ ผมโดนตียังหมา ความหัวร้อนจากไอวี่คิงยังไม่หายยังต้องมาเจอกับไอ้พวกเวรนี่อีก คราวนี้ในรอบที่สองผมก็เอาจริงแบบใส่สุด และก็ชนะ และก็มาถึงหญิงชั่วผู้ใช้ความรักเป็นเพียงเครื่องมือ ในการแสวงหาอำนาจและบารมี และขัดขวางทุกคนที่พยายามจะต่อตัวเองเข้ากับกองไฟ เพื่อที่จะให้ยุคแห่งมืดนั้นใกล้เข้ามาที่สุด ราชินี นาชันดา การต่อสู้กับนาชันดาเป็นไปอย่าง easy แล้วกับต่อยตีกับเด็กอนุบาล เพราะการไล่เวทของบอสตัวนี้แม่งเป็นอะไรที่เปิดช่องโหว่แบบสุดๆ ใช้เวลาเพียงไม่นานก็ผ่านนาชันดาได้แบบ so easy และก็มาถึงอัลเดีย Scholar of the First Sin อัลเดียนั้นคือผู้ที่ต้องการจะหลุดพ้นวัฏจักรแห่งไฟจึงได้ใช้ทุกศาสตร์ความรู้ที่ตัวเองมีทำการทดลอง และนั่นมันจึงทำให้ร่างกายเขากลายเป็นร่างกายสุดอัปลักษณ์ได้เช่นนี้ และถึงแม้จะร่างกายจะต้องอัปลักษณ์ไปแต่การทดลองของเขาก็สำเร็จ อัลเดียนั้นหลุดพ้นวัฏจักรแห่งไฟ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่อัลเดียพยายามจะขัดขวางทุกคนที่พยายามจะลิงก์ตัวเองเข้ากับกองไฟ เพื่อหวังว่าจะให้ยุคแห่งไฟนั้นมอดดับลง อัลเดียนั้นมีชีวิตที่เป็นอมตะไปแล้วโดยที่ไม่ต้องพึ่งกองไฟเลยแม้แต่น้อย ถึงแม้เราจะได้สู้กับอัลเดียครั้งแรกก็ที่นี่ แต่ว่าจริงๆแล้วอัลเดียนั้นก็ขัดขวางเรามาหลายครั้งแล้วเหมือนกัน โดยการแปลงกายเป็นยอดนัก invade ฟารอน ที่พยายามจะมา invade เราตลอดการเดินทาง ทีนี้มันก็ได้ไขข้อสงสัยแล้วว่าทำไมไอ้ฟารอนมันถึงได้แค้นเรานักแค้นเราหนาถึงมา invade เราตลอดเกม มันก็คืออัลเดียนี่เอง มิน่าล่ะทั้งปกเกมและก็ชื่อเกมมันถึงได้ชื่อว่า Scholar of the First Sin แถมเอาปกเป็นไอ้ฟารอนอีกก็เพราะอย่างนี้นี่เอง และก็ชนะ และฉากจบที่ผมเลือกก็คือหันหลังให้กับกองไฟ และเดินไปยังเส้นทางที่ตัวเองต้องการ เพราะชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคุกคานเท่าไหร่ มันจะไปจบที่ตรงไหน แต่ว่ายังไงก็ต้องไปให้ถึง
There is no path. Beyond the scope of life, beyond the reach of love. What could possibly await us?
And yet we seek it insatiably. Such is our fate.
เอาล่ะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเล่น Dark Souls สอง โล่ Only นะครับ เหมือนผมมาทำเนื้อเรื่องยังไงก็ไม่รู้เนาะเออแต่ว่าคลิปนี้ก็ตัดนานมากนะครับ ตัดต่อนานมากตั้งใจทำจริง ก็ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงณตอนนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้ทำคลิปแนวนี้อีกต่อไปนะ ผมก็อยากจะทำคลิปแนวนี้ต่อนะ ถ้าทุกคนอยากดู ถึงไม่อยากดูกูก็จะทำ <laughs> โอเค ก็เจอกัน challenge หน้านะครับ ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ แล้วก็ไม่รู้จะเป็น challenge อะไร ก็รอติดตามแล้วกันสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับชม